Home Entertainment กับภาพยนตร์เรื่องเร็วทะลุเร็ว และ SCOOP วันนี้นะคะ กับเรื่องของผู้ชายคนนี้ค่ะ
Viewfinder วันนี้พบกับผมจาพนม
スイングガールズの矢口史靖監督最高傑作。受験に失敗、彼女にも振られ、どん底の勇気はパンフレットの表紙の美女につられいちねんかんの林業研修に。
ここに映ってる人はどこにいるんですか？
ここ見て。
興味本位で来ただけやったら帰ってくれへん。
山なめとったら命落とすぞ。そこで待っていたのは過酷な林業と携帯の電波もコンビニもない村での生活。
おお、開くの。
は？
何言ってる？
みんな、あれがまたお昼にやられたやつ。
こんな村出てもっと町に引っ越せば便利なのに。
私の勘違いやった。やっぱりあんた都会の人間なんやな。
神隠しにおたらまず見つからんわ。
絶対に見つけてきます。
でもいちねんかんここにいなくちゃいけないんだよね。
いや、刑務所じゃないんだから。もう帰ってください。帰れってば。
いちねんで村出て行ってしまうんやろ。
ほとんど役に立たんけど、ちゃんと山の男や。
きっと忘れていたものが見つかる。ウッジョカムサリナーナー日常。
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Viewfinder นะคะ สดๆ แบบนี้ทุกวันเสาร์เลยค่ะ วันนี้อยู่กันพร้อมหน้านะคะอลิสเปียพี่นันพี่ต่อแล้วก็พี่จีน สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ผมเคยคิดนะว่าสลับสับเสลดเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วพี่นันโน้มว่าเสลดไปวางแล้วมันคว่ำเลยทั้งคู่เนี่ยมันตลกนะ
หนูจะรีบลุกขึ้นยืน หนูบอกเลย
คือผมจะนอนไปตรงนู้นเลยอ่ะ
จุดนี้ต้องเอาตัวรอด
กลับมา Viewfinder สดๆเหมือนเดิมนะครับ ทุกวันเสาร์แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็สามทุ่มนิดๆแล้วนะ ตอนเปิดรายการเมื่อกี้เป็นตัวอย่างภาพยนตร์ญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า Wood Job Wood Job คืออะไร
คือจริงๆต้องบอกว่ามันเริ่มมาจากในแฟนเพจนะคะ Viewfinder แฟนเพจเนี่ยมี
เออพี่นันแกก็ตรงมากเลย Wood Job คืออะไรงานไม้
งานไม้
อ่ะอ่ะลิสต่อครับ
มีแฟนรายการเข้ามาแนะนำนะคะ ชื่อคุณยูกาเขาก็บอกว่าเรื่องนี้ดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยให้หาดูแล้วเขาก็โพสต์ลิงก์ไว้ด้วย
แหมอภินันท์บอกว่าผู้กำกับใหม่ผมก็ไปค้นดู
ใครครับพี่
เขากำกับ Waterboy มานะฮะ
อ๋อ Waterboy
ถึงว่า
แล้วก็เป็นคนเขียนบทด้วยนะ Waterboy
โอ้งั้นฮา
ฮาแน่นอน
งั้นฮาระเบิดเถิดเทิงแน่
เขาบอกว่าญี่ปุ่นคือประเทศที่ใช้ไม้มากที่สุด แล้วก็เป็นประเทศที่มีเนื้อที่ของป่าไม้มากที่สุด แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ จะทำให้เรารู้ซึ้งถึงผู้ดูแลป่าในนามคนตัดไม้
ประเทศที่มีเนื้อที่ของป่าไม้มากที่สุด
ใช่ไหม
จริงเหรอ
อืม
อันนี้เอามา
<laughs> ผมสงสัยใน dialogue นี้เฉย
เอามาจากวิกิมา
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าเรา
เทียบกับเทียบกับจำนวนพื้นที่ของประเทศงี้หรือเปล่าฮะ
เราเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมเรื่องนี้นิดนึง
ครับพี่
ผมเห็นแล้วญี่ปุ่นเนี่ยใช้ไม้สนเป็นหลัก
อ่าใช่ครับ
ต้นสนเนี่ย
อ่า
เขาบ้างานไม้นะญี่ปุ่น
ไม่ใช่ มันเป็นไม้เนื้ออ่อนแล้วมันขึ้นเร็ว
อ๋
อ๋
เพราะฉะนั้นโอกาสที่มัน
อ
อ
จะวืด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 ขึ้นมาให้เราใช้งานเนี่ยมันสูง
ค่ะ
บ้านเราก็ปลูกแต่ยูคา
อืม
เออแต่ว่าบ้านเราเนี่ยซึ่งซึ่งสภาพอากาศเป็นร้อนชื้นเนี่ย
อ่า
ค่ะ
ครับครับ
อ่าฮะ
เราใช้ไม้เนื้ออ่อนแบบนั้นไม่ได้หนึ่งปลวก
อืม
เออใช่
เออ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 
ปลวกสองเชื้อราขึ้น
ลองใช้พวกไม้เต็งอะไรงั้น
อ๋อ
คือไม้สนเนี่ยเคยมีพยายามจะเอาเข้ามาแล้วทำ
ปลูกไม่ดีอ่ะที่เราทำเฟอร์นิเจอร์ไว้บ้านเราไม่ดี
ไม่ดี มันจะมีอายุประมาณแปดปีใช้เมืองไทยแล้ว
อ่า
พรุนหมดเลย
ไม่ work ไม่
อ๋อ
เฟอร์นิเจอร์บ้านเราเลยใช้ไม้อัดเป็นส่วนใหญ่
work
ใช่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 
เทียมเมา
ไม้อัดเป็นส่วนใหญ่
เพราะว่ามันเป็นไม้เนื้อแข็งที่เอามาผสมกาวเราอัดได้ไง
อ๋
ค่ะ
อ่า
เขาบอกว่าเรื่องนี้นักแสดงเล่น
อ
realistic มากสุดยอดเลยให้ร้อยคะแนนบวกบวกบวก
โอ้ ให้ร้อย
ดูจบปุ๊บพูดเลยว่าอยากมีชีวิตแบบนี้ค่ะ
ยังไงครับเป็นช่างไม้อย่างงี้เหรอ
เอ้ยคือญี่ปุ่นนี่มันไม่ไม่ญี่ญี่ปุ่นนี่คือเขาเขาเสาะหาทรัพยากรในการทำหนังดีนะ
ธรรมชาติธรรมชาตินะ
เออเนอะ
ไอ้คนเก็บหงเก็บหอยอะไรอย่างงี้ก็ยังมี
เออผมจำได้มันมีเรื่องคน
คนทำบะหมี่คนอะไรต่างๆ
งมคนงมหอยนางรม
พี่นันคนเก็บหอยนะพูดดีๆนะ
ในหอยนางรมพี่
เป็นเป็นซีรีส์
อันนั้นเป็นละครนะเราจำได้
เออใช่เป็นซีรีส์
เป็นละครสั้นประมาณวันละสิบนาที
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เป็นเวลาเดียวกับโอชิน
โอ้ย ดีมากเรื่องนั้น
เออเออนะอ่ะนั่นเป็นตัวอย่างที่เรามาเปิดต้นรายการนะครับ
เวลาผมพูดแล้วมันรู้สึกยังไงไหม
พร้อมกับอาชีพคนเก็บหอยนะครับ
คือ
ไม่เอาไม่เอาไม่ห้ามเลย
เขาก็มีพี่บ้านเราก็มีงมหอยไง
เอองมหอยขาย
คือ
สไลด์หอยก็มี
ผมว่าปัญหาไม่ใช่คำว่าคนเก็บหอยปัญหาคือสำเนียงของพี่นัน
ครับ สำเนียงอภินันท์
ที่พูดออกมา
เวลาออก accent ใช่มันมีอารมณ์
yeah
อ๋อ
อะไรบางอย่าง
เอาละ
ถ้าถ้าเป็นอลิสพูดก็จะไม่มี
feeling มันมา
เออไม่มีปัญหา
ปัญหา
คนละ meaning
อลิสลองพูดหน่อยไหมอาชีพคนเก็บหอย
คนเก็บหอย
เห็นปะไม่
แน่
เออ
มีอะไร ธรรมดา
นั่นนั่นนั่นนะเอางี้เอางี้จะบอกว่ามันคือที่มาของประเด็นในวันนี้เลยนะคะอยากจะให้แชร์หนังที่ดูแล้วรู้สึก
คือ
feel good
โอ้
ส่งมาบอกกันได้เลยนะคะพร้อมเหตุผลด้วย
หนังไทยได้ไหม
พี่ต่อเยอะผมว่าพี่ต่อต้องเยอะหนังที่
นะ
เรื่องอะไร
ดูแล้ว feel หนังที่ดูแล้ว
feel good feel good
feel good Fast Six
ก็
อุ๊ย
Raid Redemption สองเนี่ยก็ผมจะดูแล้วโคตร
พี่ต่อครับมันเอาไม้เบสบอลตี
feel good
feel good
กันแล้วติดตรงนี้เนี่ยนะ
คือคือผมไม่รู้ไงคำว่า feel good ของแต่ละคนเนี่ยมันแปล
นี่ไง
เนาะ
อ่านิยาม
ว่าอะไรไง
จริงจริงจริง
ต่างกัน
นี่พี่ต่อเสื้อ
แต่ผมเนี่ยรู้สึกว่า
ฉะนั้นอภินันท์เนี่ยจะ
ตัวนี้เลย
อืม
ต้องเป็นดูแล้ว
เสื้อตัวนี้เลยพี่
feel good
The Raid ทู
เออ The Raid สองอย่างเงี้ยดูแล้ว
เออ
ตีปั้งเข้าไปแล้วแล้วเดินมาแล้วไม้นี่ยังติดอยู่ที่อยู่ที่กระบาลเนี่ย
เออผมโคตรชอบเลยไอ้เกเรตเอ็ดเวิร์ดมันคิดได้ไงวะพระเอกปล่อยไม้ปุ๊บไม้ติดอยู่กับหน้าผู้ร้าย
เออ แล้วไม่ขำไงเราไม่ขำแบบรู้สึก
รู้สึกแบบ
feel good
เออมึงมึงสักที
อะไรวะเนี่ย
คือถึงเลยถึงเลยคือ
ถึง
สวรรค์ละ
นี่คือหลังจากที่อีนั่นเอาค้อนงัดชาวบ้านมาแล้วทั้งรถไฟนะ
เออ เออแล้วก็เจอ
ชุ
งัดคางเข้าไปด้วยด้วยค้อนเนี่ย
feel good เรานี่ มัน
อืม
feel good มากอะฮะ
แปลกๆนะอลิสดีกว่าอลิสดูท่าทางหลัง feel good อลิสน่าสนใจ
หนูเหรอ feel good ตอนนี้คิดถึง
เออ
Little Miss Sunshine
เออตายแล้ว
เออ
Hotel อะไรนะ Hotel Hotel Rwanda
โอ้
พี่ต่อครับ Hotel ตายหากัน
ไม่
Hotel อะไรนะ
Hotel ดู Grand Budapest Hotel
อันนั้นก็ feel good เหมือนกันนะ
โรงแรมเนี่ยคนละโลกเลยพี่ โรงแรมหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องราวแฟนตาซีมากเลย อีกหลังนึงเนี่ยคนตายจนรถทับปะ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 นะเอาวันนี้มีของรางวัลมาแจกอย่าลืมนะครับส่งมาหนังที่คุณ feel good นะครับ
ครับผม
ของรางวัลเริ่มตั้งแต่
เสื้อยืดจากภาพยนตร์เรื่อง Paddington นะคะ
โอ้สวย
ครับผมจาก Handmade Distribution นะครับ
อืม
ตามมาด้วยเสื้ออีกหนึ่งตัวนะครับสวยงามมาก
ครับ
อืม Robot เกอิชา
Robot Overlord
Overlord Overlord Overlord
ถ้า Robot เกชาเนี่ยจะเปิดตรงสะดือ
ได้ยิงไอ้นี่ออกมาใช่ไหมซูชิออกมาทำร้ายลูกตาคน
จากมงคลเมเจอร์นะครับ แล้วก็เสื้ออีกตัวป่ะ
ใช่ครับ
เสื้ออีกตัวครับ เสื้ออีกตัวจากภาพยนตร์เรื่อง Demonic เหรอ Demonic อ๋อ Demonic
ของเจมส์วานนะโอ้โหน่าดู
โอเคนะ
ไม่ใช่อ่าอ่าอ่าอย่าเพิ่งสับสนนะครับ เจมส์วานเป็น produce นะครับ
เหรอโอ้
produce ห่างๆด้วย ผมไปเช็คใน ไอ เอ็ม ดี บี
อ่าฮะ
ผมหาชื่อเจมส์วาน
ไม่เจอเกือบไม่เจอ
ไม่ใช่เกือบ
อ่าอ่าแล้วแอปแอปพลิเคชันของค่ายไอ
ผมไป search ใน
เมเจอร์ไงบอกเจมส์วาน
เขาเอาชื่อเจมส์วานมาขาย
เอาเหรอ
แต่ว่าเอ้ยแต่ผมอยากดูผมอยากดูผมชอบหนังผีเข้า แล้วก็แผ่น ดี วี ดี นะครับ
ครับผม
Men Women and Children นะครับ United
United Home Entertainment ค่ะ
ครับ
อ๋อ
พูดถึงเจมส์วาน
ไม่น่าดู
ทำไมครับพี่
คือผมนึกถึงสองตัวเลยมันเนียเจียงวาน
เอ้ยทำเป็นเล่น
อ๋อ เจมส์วานสร้าง เจียงวานไม่ใช่อ๋อมันเป็นอย่างนั้นอ๋อมันเป็นความลงตัวเออแกก็เป็นคนมาเลนะเจมส์วานเนี่ยเออแต่เจียงวานคนไทย
เออ
ไม่ใช่หนังผีด้วยแต่กลัวกันทั้งประเทศเลย
บรูทำหนังบรู
โอ้ชอบจังเลยวันนี้
มามามา
วันนี้ไปอย่างนี้ทั้งตอนแน่
มาที่หนังในซองดีกว่า
ๆครับผม
คำใบ้แรกเลยแล้วกันนะคะคำใบ้แรกก็คือดิบและเถื่อน
ดิบและเถื่อนนึกถึงเรื่องอะไรส่งมานะครับใครทายถูกเป็นคนแรกนะครับ
ค่ะ
จะได้เลือกของรางวัลเหล่านี้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งในรายการนะครับ
Yes, sir.
นะแล้วก็มีอะไรอีกไหมอ่ะส่วนตอนนี้เดี๋ยวไปดูครับสัปดาห์หน้ามีอะไรฉายนะครับ Attraction ครับ
ค่ะ
영자야, 니 내 어릴 적 꿈이 뭐였는지 아나?
뭐였는데요?
สำหรับ Coming Attraction ประจำสัปดาห์นี้ หลังจากที่มีหนังฟอร์มใหญ่โดนโรคเลื่อนวันฉายกันไป ก็เลยทำให้เหลือหนังให้ดูกันน้อยนิดกระจิริดอยู่หนึ่งเรื่อง แถมเป็นเรื่องที่ทำเอาฮาไม่ออกซะด้วยสำหรับหนังแนวดราม่าน้ำตาเล็ดเล่าถึงบุรุษผู้ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา และยอมทุ่มเททุกอย่างเพื่อคำคำเดียว นั่นก็คือคำว่าเมียน้อยเฮ้ยไม่ใช่ มันต้องเป็นคำว่าครอบครัวสิถึงจะถูกแม่ออกจะรักสี่ภรรยาขนาดนี้จะให้ไปมีคนอื่นได้อย่างไร ใครไปดูเรื่องนี้มา คงได้มีการขึ้น status ว่าร้องไห้หนักมากกันบ้างล่ะคุณผู้ชม
괜찮다.
เหยียดผิวแล้วก็เหยียดชนชาติ
หนังน้อยมากเลย อะไรครับพี่ต่อครับ อ่าอีกแล้ว
คือก็จะถามต่อว่าทำไมแต่เดี๋ยวรอรอบหน้าดีกว่าค่ะ
เราละไว้เลยดีกว่า
เราไม่ได้ถ่ายเข้าใจตูตู
เอ้ยเราละไว้เลยดีกว่านะละไว้เลย
อันนี้คือหนังเรื่องเดียวที่จะเข้าฉายในสัปดาห์หน้านะคะ
ไม่ตกใจเลยเยอะเฮ้ยเรื่องเดียวเลยวะ
เอ๊ะมันมันมีอีกเรื่องด้วยเหรอ
คือจริงๆอ่ะเขาหลบไอ้ Furious เซเว่น กันแต่ตอนเนี้ยมันยังไม่ชัดเจนว่าไอ้หนังเรื่อง
ฟาสฟาส
Fast ภาคที่เจ็ด Fast and Furious ภาคเจ็ดเนี่ยมันจะได้เข้าไหม
ก็ศาลเขานัดไกล่เกลี่ยวันที่สิบห้าไง
ก็ไม่ได้ดู
แต่เขาฟ้องจำเลยสามคน ยู ไอ พี จัดจำหน่าย ยู ไอ พี แล้วก็ตัวโทนี่จาแต่ว่า คงไม่มีใครไปศาลนะก่อน
เดี๋ยวอัปเดตเดี๋ยวอัปเดตกัน
เท่าที่ดู
เอ้โทนี่จาเนี่ยทุกคนก็
เท่าที่ดู
เอ๊ะ
เจอนะวันศุกร์ที่ผ่านมา
เออ
เอ๊ะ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 
ผมเห็น ผมเห็นใครก็ใครก็ไปถ่ายรูปด้วยนะ
อืม
หาตัวไม่ยากนะ
เหรอ
เสียหาไม่เจอ
แรงแต่จริงๆน่าจะมีหนังมาเพิ่มเนอะพูดถึง
นะ ไม่ทันแล้วล่ะ
เอ้า
ไม่ทัน
ไม่ทันแล้วใช่ไหมคะ
เห็นมันมี Fleet of
แล้วไม่ทันแล้ว
อะไรมันยังอะไรมันยังยืนลงอยู่
Crime
Paddington ไหม
แพดดิงตัน
Paddington โอ้โห
สบายแล้วมึง Paddington
แล้วก็เอ่อ Insurgent
อ่
เออ
เจนก็ยังอ
า
สบายอย่างงี้สบายเลย
ยู่
เออ
อะไร Shades of Grey นะ
ลง
ยังกลิ้น
ไม่ใช่พี่
ยัง
ยัง
ยังมี
ยังอยู่
อยู่
เหรอ
ยังมีโรงสองโรง
ยังมี
ยังเฉดกันอยู่เหรอ
อะไรเงี้ยค่ะ
ทุกคนมาระบายความแค้นไง
โรงที่แบบแพงหน่อย
ไปด้วย Fifty Shades of Grey
ใช่
สแปง
ระวังพื้นเลอะนะ
<laughs> วันนี้มีข่าวมาอัปเดตด้วย
จ้า
จ้าไปดูข่าวกันครับ
จ้ะ
News Update ครับ
อืม
มาที่ข่าวแรกเลยนะคะไม่พูดถึงคงไม่ได้ค่ะเพราะว่าหลังจากที่มีข่าวนะคะว่าทางนายสมศักดิ์เตชะรัตนประเสริฐนะคะหรือว่าเสี่ยเจียงเนี่ยได้ยื่นฟ้องจาพนมบริษัท Universal Pictures นะคะแล้วก็บริษัท United International Pictures หรือว่า ยู ไอ พี นะคะในข้อหาละเมิดผิดสัญญาจากกรณีไปรับเล่นหนัง Furious เซเว่น นะคะพร้อมเรียกค่าเสียหาย หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทค่ะเมื่อวันศุกร์นะคะที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาทนายความของเสี่ยเจียงค่ะได้ออกมาชี้แจงนะคะถึงเรื่องคดีความการฟ้องในครั้งนี้ด้วยโดยทนายนะคะได้ชี้แจงว่าจาพนมค่ะยังมีสัญญาอยู่กับทางสามมงคลฟิล์มทางบริษัทนะคะก็ส่งเงินให้ตามสัญญาว่าจ้างแล้วก็ยังยอมให้เงินจำนวน ยี่สิบหก ล้านบาทนะคะไปสร้างหนังเรื่องไอ้หนุ่มกังนำแต่หลังจากที่มีการต่อสัญญาฉบับล่าสุดนะคะจาพนมกลับปิดบัญชีแล้วก็ไม่ยอมติดต่อกับทางต้นสังกัดค่ะจนมาทราบภายหลังนะคะว่าจาพนมได้ไปร่วมงานนะคะกับบริษัทหนังต่างประเทศโดยได้รับอนุญาตจากทางต้นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะจากทางต้นสังกัดค่ะเสี่ยเจียงนะคะจึงจำเป็นต้องฟ้องร้องทั้งสามฝ่ายเพื่อให้ศาลตัดสินโดยเรียกค่าเสียหายนะคะเป็นเงินดังกล่าวค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปฟังบทสัมภาษณ์ของทนายสุวัฒน์กันเลยดีกว่าค่ะ
แม่งหอบตังไปเลย
เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางสหมงคลฟิล์มเนี่ยเสี่ยเจียงก็ทราบข่าวมาว่า คุณจาเนี่ย จะไปแสดงหนังในต่างประเทศ มีคนมาติดต่อนายไมค์เชอร์บี้อะไรเนี่ยก็พาไปแสดงหนังในต่างประเทศ โดยไม่ขออนุญาตจากสหมงคลฟิล์ม ทั้งฝ่ายกฎหมายของสหมงคลฟิล์ม ก็มีจดหมายฉบับลงวันที่ สิบสาม กันยายน จดหมายฉบับนี้เนี่ย ส่งไปถึง Universal Picture ส่งแจ้งหมดทุกคนเลยว่า คุณจายังมีสัญญาอยู่กับเรานะ ถ้าคุณจะสร้างคุณก็ควรจะมาคุย เอกสารนี้เป็นหลักฐานยืนยันว่าคุณจารับรู้ ว่ามีสัญญาอยู่กับสหมงคลฟิล์ม Universal รู้แล้วว่าคุณจามีสัญญากับ สหมงคลฟิล์ม แต่ Universal ไม่หยุดในการสร้างหนัง Fast and Furious เจ็ด เนี่ยนะฮะ ยังดึงดันสร้างภาพยนตร์จนเสร็จ นะครับ แล้วก็เอาออกโฆษณา การที่นำออกฉายแต่ละครั้ง ถือเป็นการละเมิดเราตลอดมาเลย ดังนั้นทางเดียวเท่านั้นเองเป็นทางเลือกสุดท้ายในข้อกฎหมายนะครับ ผมจำต้องฟ้อง ถ้าถ้าไม่คุยนะสกินเทจก็ไม่ได้ดู เพราะว่าไม่ว่าทุกเรื่องที่คุณจาไปแสดงนี่นะครับ ผมถ้าไม่มีการเจรจากันนะ ผมตามฟ้องหมดแหละครับ มามามาคุยเงินกันนะยี่สิบหก ล้านที่เอาไปจะว่าอย่างไงนะครับ แล้วค่าเสียหายของ สหมงคลฟิล์มเนี่ยคุณจะเอาอย่างไง นะ อ่าทางที่หนึ่งทางที่สอง ก็ตัด บทแสดงของคุณจาออก นะ หรือ เข้าสู้คดีกับเรา
สรุปสั้นๆนะคะก็คือเขาต้องการให้จาพนมค่ะมาเคลียร์กับเสี่ยเจียงนะคะ แล้วก็ตัดฉากที่จาพนมเล่นในหนังทิ้งไป และสุดท้ายนะคะก็คือไปสู้กันในชั้นศาลนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ยู ไอ พี นะคะ ทางบริษัทที่จัดจำหน่าย Furious เจ็ด ในประเทศไทยนะคะ ก็ยังไม่มีท่าทีแล้วก็ข้อสรุปใดๆค่ะ แต่ว่ากำลังรอคำตอบนะคะ จากทางต้นสังกัดตอบกลับอยู่นะคะ แล้วก็มีข่าวจากหน้า Facebook ค่ะ ที่บอกว่าทางโรงหนังในเครือ เอส เอฟ นะคะ ออกมายืนยันว่าจะฉายหนังเรื่องนี้แน่นอน เนื่องจากได้ทำการจำหน่ายตั๋วล่วงหน้าไปแล้ว อันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะคะ ว่าจะยังไงค่ะ โดยที่หลังจากที่มีข่าวฟ้องร้องออกไปเรียบร้อยนะคะ ก็มีกระแสด้าน